สวัสดีครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีพ่อแม่ด้วยนะครับ
เป็นยิ่งหนูก็ต้องมาแล้ววะ นี่แล้วมาถึงหนูใหญ่ ผมหางด่วนห่อจัง จังกิโลเลย
โอ้ย สิบ่มาแล้วยังสิ
มันบ่มี แม่งก็ควักมันเฮาไปลัดกันน่ะ มันบ่แม่น
มันลาดไปสิเล่น
มันบ่แม่น มันเฮาไปลัดแล้วมันเป็นหนูใหญ่ยังวะ เออ เฮ็ดมากกว่ากันเฮาบ่ซื้อเลขกันน่ะ เออ ตัวนี้คือบ่ได้เลย ตัวนี้เอ้ย ตัวนี้เชโยนี่ บ่ได้เด้ ใช้กันมา 20 ปีแล้ว หักสิบอกอยู่เดี๋ยวนี้ ก็แม่นสิเอาก็ได้ บ่หลายมันได้ดอก มัน 93 นี่แหละ บ่ 25 ล้านนี่แหละ เอาเลย
ไปแต่น้ำหลังนี่ต้องส่งไปค่ะ
มาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ